นะครับทีนี้ ของแพงราคาสูง อ่ะ
เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านสุภูสุคนนะครับผมวันนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR Channel นะครับผมนี่วันนี้มีเมนูมานำเสนอนะคือว่าแซ่บแห้งอีหลีโดนๆได้กินเทียคันบ่เซียนก็บ่สามารถเอามารับประทานได้มาเอามาเป็นเมนู เฮ็ดแซ่บๆได้นะเมนูนี้ลางท่านอาจจะบ่มักจังใดก็ขอโทษขออภัยครับผมว่าท่านใดได้ลองแล้วนี่โอ้ผมบอกว่าติดใจวางไม้วางช้อนวางมือบ่ลงจากถ้วยจากซ้ำกันเลยนะครับผมนี่ไปเรื่องกันเลยครับแซ่บๆนัวๆกันครับผมนะ อ่านะครับเปิดมาเนี่ยก็เห็นตัวอ่อนของต่อนะครับนี่เอามาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นี่ หลายหั่งกันหลายแผงกันเลยหลายสั้นกันเลยนะพี่น้อง แกะนี่ซิมเบิ่งครับนี่คุณน้าซิมเบิ่งว่าโอ้ย มันตุยๆเลยว่าซั่นว่านี่ นี่ ทีมงานสองท่านนะครับช่วยกันแกะ นี่ตัวอ่อนก็จะเป็นลักษณะนี้ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะพี่น้องนี่ วิ่งใหญ่อวบๆอ้วนๆกันเลยโอ้โหสั้นออกนี่แต่โคกๆเลยหลุดออกมาตุบตับตุบตับโอ้ยเมนูนี้แซ่บแห้งอีหลีนะครับ ว่าไปก็อื่นน้ำลายไปนี่ ทั้งตัวก็แก่ๆ นะครับ ส่วนที่จะต้องเอาออกนี่ก็คือมัน แทบสิบ่มีนะ <laughs> มันเป็นตัวอ่อนนะแต่ว่ามื้อนี้ที่เอามานี่ครับเพราะว่า ต่อเขาอยู่ต่อหัวเสือหั้งนี่นะมันอยู่ผิดหม้องผิดที่ อยู่ไกลคนเกินไป นะ ก็เลยต้องเอามา ทำเป็นเมนูแซ่บๆซะเลยนะมันอยู่ไกลคนโพดอันตรายครับนี่ นี่เราก็แกะออกไปได้หลายส่วนแล้วนี่ครับเนาะ นี่ก็โอ้คักเลยแผงนี่ก็แผงบักใหญ่หนึ่งนี่ครับนี่ แผงบักอย่างใหญ่เลยนี่โอ้ นี่แกะก็ได้หลายกิโลนะพี่น้องห้างหนึ่งนี่ ทีมงานไปเอามาให้ก็ ถือไปหลายแม่กันเด้ถึงว่าก็ได้เนาะ นี่เมนูหากินยาก <laughs> บางทีเขาบ่ขายให้ซ้ำเด้ครับนี่เนาะ อันนี้ผมก็ทำการ เอ่อปรุงเครื่องเรียบร้อยนะบ่ได้ถ่ายตอนไอ้ ปรุงเครื่องให้เบิ่งเนาะพอดียากเสียงนั้นเสียงนี้ดังโพดเลยบ่ได้ถ่ายนี่ก็ปรุงกันแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ครับ นี่โคเลโคเลเข้ากันใหม่จักรอบก่อนนะ มาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยครับนี่ก็เรียบร้อยก็สิประมาณนี้ครับ โอ้โหสีสันหน้าตาเป็นตากินบ่ครับ นี่ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะเป็นกำลังใจช่องผมนำนะครับเนาะ ส่วนใดท่านใดที่บ่บ่บ่ทานบ่จังใดก็ขอโทษขออภัยครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ